ทุกชีวิตจิตวิญญาณทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิมนุษย์ทั้งหลายอมนุษย์ทั้งหลายจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงที่ยังตกค้างณสถานที่แห่งนี้ทุกหมู่ทุกเหล่าชั้นภูมิ น้อมกราบขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าทั้งหลาย ในเหล่ามนุษย์ทั้งหลาย อมนุษย์ทั้งหลาย จิตญาณทั้งหลาย ในอบายภูมิทั้งสี่ และทุกชีวิตจิตวิญญาณ ขอมอบกายถวายชีวิต ต่อคุณรัตนตรัย ต่อองค์มหาบารมี ต่อพระสัจธรรม ต่อการโปรดสรรพสัตว์ ตามองค์พุทธะ พระมหาโพธิสัตว์ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน คำสาปแช่งทั้งหลาย ที่มีไว้ ต่อสถานที่แห่งนี้ ต่อบุคคลใดก็ตาม ขอประกาศสละประกาศถอน สิ่งที่หลงตั้งเอา หลงปรารถนาเอา ในสติสมาธิ ในตบะฌานญาณ ในปัญญาทั้งหลาย ในศาสตร์ทั้งหลาย สิ่งที่หลงตั้งเอา ในความนิ่งทั้งหลาย ความสงบทั้งหลาย สิ่งที่หลงตั้งเอา ในมรรคผลนิพพาน ในทุกภพทุกชาติ ขอประกาศสละประกาศถอน สิ่งที่หลงตั้งเอา หลงปรารถนาเอา ในรูปรสกลิ่นเสียง ในสัมผัสธรรมารมณ์ ในสุนทรีทั้งหลาย ในความบันเทิงเริงรมย์ การหลงตั้งเอา ในปีติทั้งหลาย ในองค์ฌานทั้งหลาย ในสมาบัติทั้งหลาย ที่หลงตอกย้ำมา ในทุกภพทุกชาติ ขอประกาศสละประกาศถอน สิ่งที่หลงตั้งเอา หลงยึดติดทั้งหลาย ในลูกหลานบริวาร ในพี่น้องวงวาน ในสามีภรรยา ในบุตรธิดาทั้งหลาย สิ่งที่หลงตั้งเอา หลงปรารถนาเอา ในบุญกุศล ในอธิวาสนา ในบุญบารมี ในสิบทัศก็ตาม สามสิบทัศก็ตาม จนกลายเป็นกิเลส กลายเป็นตัณหา ซ้อนในบารมีทั้งหลาย ทำให้ไม่หมดจด ในวาสนา ในบารมี อันเกิดจากการเสียสละ ทั้งหมดทั้งสิ้น และเหล่าข้าพเจ้า น้อมกราบขอขมากรรม ในสิ่งใดก็ตาม ที่ไม่เหมาะไม่ควร ล่วงละเมิดล่วงเกิน ต่อรูปพุทธปฏิมากร ต่อสัญลักษณ์องค์แทน แห่งองค์มหาบารมี รอยพระบาททั้งหลาย รอยพระหัตถ์ทั้งหลาย พระบรมสารีริกธาตุ หรือสิ่งใดก็ตาม ที่ได้เคยปฏิเสธ เพิกเฉยเมินเฉย ลังเลสงสัย ในขณะจิตใดก็ตาม แม้ในโอวาทใดก็ตาม ต่อพระสัจธรรม แห่งองค์มหาบารมี แห่งองค์พุทธะ พระมหาโพธิสัตว์ หรือสิ่งใด ที่เคยจาบจ้วง ล่วงเกินปรามาส ตำหนิติเตียน ดูหมิ่นเหยียดหยาม ต่อพระอรหันต์ พระมหาอรหันต์ ในทุกยุคทุกสมัย หรือสิ่งใด ที่ได้เคยปฏิเสธ หลงปรามาส ในการโปรดสรรพสัตว์ แห่งพระปัจเจกพุทธเจ้า มหาปัจเจกพุทธเจ้า ดูหมิ่นดูแคลน ตำหนิติเตียน ต่อรูปแบบทั้งหลาย แห่งปัจเจกทั้งหลาย ความไม่เหมาะไม่ควร ด้วยกายวาจาใจ ที่มีต่ออริยเจ้า พระอริยสงฆ์ อริยบุคคล ในทุกยุคทุกสมัย หรือสิ่งใดก็ตาม ที่เราข้าพเจ้า ได้ขับไล่สายส่ง นักบวชทั้งหลาย หมู่สงฆ์ทั้งหลาย ให้อยู่ยากลำบาก ออกจากบ้านจากเมือง ออกจากป่าจากเขา ออกจากที่อยู่อาศัย การบีบคั้นบังคับ ให้อยู่ยากลำบาก ทั้งหมดทั้งสิ้น และกรรมอันใด ที่เหล่าข้าพเจ้า ได้จับจ้วง ตำหนิติเตียน พร่ำบ่นกลดา ดุด่าว่าร้าย ต่อการบำเพ็ญ ต่อการเสียสละ ของพระโพธิสัตว์ มหาโพธิสัตว์ ตำหนิติเตียน วิพากษ์วิจัยวิจารณ์ ต่อการปฏิบัติบำเพ็ญ ของผู้โปรดสรรพสัตว์ โพธิสัตว์เจ้า การประมาทล่วงเกิน ด้วยพฤติกรรมทางกาย อันหยาบกระด้างทั้งหลาย คิดประทุษร้าย ทดสอบทดลอง ต่อองค์มหาบารมี ด้วยคตินิยม แบบผิดๆทั้งหลาย หลงปักใจเชื่อ ว่าอุปสรรคไม่มี บารมีไม่เกิด คิดเปรียบเทียบเทียบเคียง ในบารมีทั้งหลาย ต่อพระโพธิสัตว์ ต่อมหาโพธิสัตว์ ต่อองค์มหาบารมี กีดการขัดขวาง ต่อการโปรดสรรพสัตว์ ขององค์คุณทั้งหลาย และกรรมอันใด ที่ได้น้อมนำ พุทธคุณทั้งหลาย ธรรมคุณทั้งหลาย สังฆคุณทั้งหลาย มาใช้ในทางที่ผิด ใช้ในการปลุกเสก เครื่องรางของขลัง วัตถุธาตุทั้งหลาย เพื่อการเบียดเบียน ทำร้ายทำลาย ต่อบุคคลอื่น หรือใช้สร้างไสยศาสตร์ เล่ห์กลมนต์ดำ คาถาอาคม ข้าวครอบงำดวงจิต ของเหล่ามนุษย์ทั้งหลาย อมนุษย์ทั้งหลาย ปั่นจิตปั่นใจ ให้หลงไหลตัวเอง ให้มาได้มาพึ่งลาภสักการะ หรือการเบียดเบียน ทำร้ายทำลาย ต่อบุคคลอื่นทั้งหลาย หรือสิ่งใดก็ตาม ที่เหล่าข้าพเจ้า หลงปฏิบัติบำเพ็ญ อย่างอุกฤษทั้งหลาย หลงจริงจัง ในข้อวัด ในกฎเกณฑ์ ในศีลพรต อย่างงมงายทั้งหลาย จนกลายเป็นศีลปตะปรามาส ความยึดติดใดๆความจริงจังใดๆในการบำเพ็ญทั้งหลาย ในกรรมฐานทั้งหลาย จึงกลายเป็นกรรมซ้อนธรรม และได้สั่งสอน ถ่ายทอดทั้งหลาย สู่ดวงจิตดวงใจ ของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้หลงตั้งเอา หลงปรารถนาเอา ในทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ในธรรม ในมรรคผลนิพพาน ไม่เป็นแบบอย่าง ต่อความสว่างไสว แก่โลกธาตุ แก่สังสารวัฏ หรือสิ่งใดก็ตาม ที่ได้ล่วงเกิน ต่อพระธรรมวินัย ต่อพุทธบัญญัติ แห่งองค์มหาบารมี ทั้งต่อหน้าก็ตาม ลับหลังก็ตาม ในอาวาสใดก็ตาม ในอารามใดก็ตาม ในพุทธันดรใดก็ตาม กรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่ได้ล่วงเกิน ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในทุกหมู่ทุกเหล่า ในทุกชั้นทุกภูมิ เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย น้อมกราบขอขมากรรม ต่อทุกชีวิตจิตวิญญาณ ที่ได้เบียดเบียน ทำร้ายทำลาย ให้วิบัติทั้งหลาย ให้ล้มตายทั้งหลาย ให้เดือดร้อนทั้งหลาย น้อมกราบขอขมากรรม อย่างหมดจิตหมดใจ และหากสิ่งใด ที่หมู่เราข้าพเจ้า ได้เคยถูกล่วงเกิน ได้เคยถูกเบียดเบียน จากทุกชีวิตจิตวิญญาณ จะรู้ก็ตาม หรือไม่รู้ก็ตาม ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอยุติกรรม ขอประกาศสละ ยกโทษ ให้อโหสิกรรม อย่างหมดจิตหมดใจ ขอเปิดโอกาส ให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณ ได้สว่างไสว ในพระสัจธรรม ไม่ติดไม่ขาด ไม่คล้องไม่คา ในกรรมเวรทั้งหลาย ในทุกโทษทั้งหลาย น้อมองค์มหาบารมี แห่งองค์พุทธะ องค์มหาพุทธะ และพระเดชพระคุณหลวงพ่อ โพสีสุริยะ เขมรโต ทรงได้โปรดเป็นประธาน ยกโทษ และอโหสิกรรม แก่หมู่เราข้าพเจ้า ในทุกหมู่ทุกเหล่า ในทุกชั้นทุกภูมิ ณ การบัดนี้ด้วยเทอญ อาโหสิ อาโหสิ อาโหสิ